คุณครูจะขึ้นสะพานลอยค่ะ I'm going to go up go up uh, the bridge. I'm going to go up the ladders. จะขึ้นสะพานลอยนะคะ Go up ก็คือขึ้นนะคะ ขึ้น Go up คือขึ้นนะคะ ขึ้น go up go up คุณครูจะขึ้นสะพานลอย แล้วก็ข้ามสะพานลอยไปฝั่งฝั่งทางนู้น เพื่อที่จะคอยลูกชายนะคะ ลูกชายจะมารับค่ะวันนี้ค่ะ Go up ค่ะ Go up ค่ะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ And walk on the beach to อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งตรงข้าม opposite opposite Future Park รังสิต I will wait for my son. สูงของ Future Park รังสิตนะคะ มีรถมากมายเลยนะคะ There are many cars, many bus, many vehicles, taxi drivers, cars, trucks อ่ารถบรรทุกนะคะอ่ามอเตอร์ไซค์ van แล้วก็ air condition bus รถเมล์ค่ะ รถเมล์ปรับอากาศ แล้วก็แท็กซี่นะคะ on the street อ่าวิ่งบนวิ่งบนถนนนะคะ Vehicles are on the street, are on streets. โอเคค่ะ Future Park ก็คือ go down นะคะ I go down, I go down the ladders. อ่า ลงนะคะ คุณแม่จูงลูกค่ะ จูงลูกด้วยความรักว่าลูกหกล้มนะคะ ค่อยๆลงค่ะ เล็กเด็กแดง go down ค่ะ Go down.